ฮัลโหลครับนะ
ไหนเนี่ยไอ้ตาเกิล
อยู่แลนเหลืองครับนะอยู่แลนเหลืองครับ
อะไรอ่ะ
คล้าย
มาเก็บของครับนะ
เก็บของเหรอ
ใช่ครับใช่ครับนะ
เอ้ยขอคุยแป๊บนึงดิว่างปะ
ว่าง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 ครับนะให้ผมไปหาที่ไหนครับ
ไม่ต้องเล่นมา
แลนเหลืองก็ได้
โอเคครับโอเคครับ
หน้ากากมึงจะใส่หน้ากาก ที่นี่แล้ว
พี่โกพี่อ้วนเดี๋ยวครับ
แล้วก็
สวัสดีสวัสดี ไอ้โกเดี๋ยว
ทำอะไรน้อง
มาไอ้โก
ขายยาครับพี่เรื่อยๆครับหาตังค์
คนเอารวยดิ
คนจนครับพี่น้องผู้
ยังไม่ได้ไปนู่นเขาหรอน้องชาย
ไม่ไปครับพี่ใหญ่
ครับ
ตาเกิลอยู่ไหมครับตาเกิล
ครับครับครับนะ
อ๋อนี่ไงตาเกิล
พี่เกิลอยู่ครับนะเอาเลยครับ
ตาเกิล
ครับครับนะ
คือเองวันที่10เองจะงัดกับออควีนใช่ไหม
ใช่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 ครับใช่
แบบมันจะเดือด ไม่น่าจะเดือดหรอกเนาะ
ไม่น่ามีอะไรเดือดนะ
นายอยากดูคู่เดือดเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ถามเฉยๆไง
อ๋อเดี๋ยวจะได้หาให้ครับผม
ไงครับน้องยิน
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเดือดไง
พี่หลิงจะเรียกอะไรอย่างนั้น
ก่อนหน้านี้มันเดือดคืออะไรครับนะ
ก่อนหน้านี้ออควีนเดือดไงเดือด
อ๋อที่เขาตีกาเซียนเหรอครับ
ใช่เดือดเดือดแบบเดือดจัดเลยอ่ะ
อันนั้นเขามีเรื่องกันไงนะแต่พวกผมไม่ได้มีเรื่องกันนะ
ไปไหม้บนมือผมไปไหม้บนมือผมช่วยด้วย
เถื่อนมาแล้ว
อย่าเอามา
แต่ว่าตอนนี้กูแนะนำไอ้นี่ไปแนะนำให้เลวิสอ่ะเขาลองเริ่มเล่นพร้อมกับพวกมึงเลย
ก็ดีครับก็ดีครับนะก็ดีครับ
แต่ว่าเขาขอคิดดูก่อน
ไอ้โกเลวิสเขาดูคิดเยอะยังไงไม่รู้อ่ะเพื่อนมึงถามเขาหน่อยได้ปะ
คิดอยู่อย่างเดียวแหละ รู้บ้างไหม
ไอ้โก
รอมาครับว่าไงครับนะ
คือในใจเขาคงคิดว่าอะไรหรือว่าถ้าเกิดว่าพวกมึงไม่มีรถประมูลอ่ะเขาก็ได้กับมึงอ่ะ
ได้ครับไม่เล่นได้นะ
เอาไหม
วันนี้เลยได้ครับนะ
ไม่ได้ ถ้าเลวิสอยากเล่นกับผมผมไม่ได้รับประมูลได้ครับไม่ติด
หรืออยากเล่นปืนเท่าก็ได้ครับนะเอาไหมครับ
แต่เขาปืนเยอะนะ
ไม่เป็นไรปืนเยอะก็ได้ครับ
ไอ้ก็
ไม่รู้แต่ว่าเขาอยู่แลนด์ม่วง
อ๋อนะครับเจริญม่วงครับ
แลนด์ม่วงครับนะ
เอ้าใครฆ่าลูกกู
ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจู
กินแล้วพี่โก
เฮ้ยเฮียบัตร เฮีย
บัตรเสื้อมาตอนไหนเนี่ย
มาตอนไหนเนี่ยเฮียเฮ้ย
ผมก็ยืนอยู่กับพี่เมื่อกี้
เออกูรู้ว่ามึงมาตอนไหนเนี่ย
ก็เมื่อกี้พี่ขึ้นปุ๊บผมก็สวมไปด้วยเลย
โอ้โห สวมเลยไงน้องชาย
ก็สวมรถเลย ขวาพี่ขวาขวาขวาเขายืนตรงเนี้ยแต่ไม่อยู่เลย
อ๋อแล้ว
โอ้แลมวิปริตอ่ะ
แลมวิปริตอุ้ยเย้แลมโบขับตามครับน้องชายพี่ฮัลโหลครับแลมโบน้องชายอะ
โอ้ยป้ามาแล้วป้ามาแล้ว
ไอ้เหี้ยคนตีนเหี้ยตอบ
เลย
เดี๋ยว เลวิสรวมคุยแลเดี๋ยวไม่ได้พี่ผมโพสให้
หัวเดี๋ยวบอกขอเบอร์เลวิส
ตลกปาน้ำ
ปาน้ำเฉย
ผมอยู่กับ จินลุงโก กับพี่อ้วน โกพามาเที่ยว ใส่หัวกระต่ายกับใครคืออะไรปะไม่มีไม่ได้ใส่
แล้วมึงไอ้เหี้ยโดนป้าด่าไอ้ควายเหี้ย
ไม่
ไม่โกกูอยากรู้ว่ามันเอารถซาเวียมาขับได้ไง
ผมจะไปเจ้าแขกเนี่ยผมเลยขอ
เป็นซาเวียไงซาเวียเก่าไงครับ
สวย
อันนี้มันก็ น่าจะอยากกลับ น่าจะอยากกลับไปอยู่แก๊งอยู่นะ
มึงต้องตั้งลำดีๆหน่อยว่ะแบบคือไร้ระเบียบมากเลยอ่ะต้องแบบจอดตรงกลางอะให้เป็นระเบียบอ่ะเหมือนแบบแก๊งรถซิ่งอ่ะอ้วนเออจอดตรงกลางอ่ะ
ได้นะ
ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนเลยนะตอนเนี้ย
เขายืนแถวเนี้ยแหละแต่เพียงแต่ว่ามึงต้องจอดให้มันแบบเท่ๆหน่อยแล้วก็บอกเลวิสขอคุยหน่อย
ไอจูจอเฉียงนะจู ดู
ได้ครับ
ดูลายดูลายดูลาย
ได้ครับดูรุ่นใหญ่ดูรุ่นใหญ่
จอเฉียงจอเฉียงรถซิ่ง
โคตรเลือดเลย
ลืม shouting นะกูดับเครื่องรอ
หลังชื่อน่ารักจังเลยครับเพื่อน
เดี๋ยวผมเมกะโฟนเลยนะ
ไม่ค่อยรุ่นใหญ่เนาะดูไม่ค่อยรุ่นใหญ่เนาะ โอ้ยกำลังไปครับ
เออได้โทษ
ใช่ครับน้อง
มีงานท้องเหรอ
มางานท้องงานท้องงานท้องครับรวม
โอเคครับเดี๋ยวไปครับ
โอเคเดี๋ยวไปครับ
ว่าเขาเหยียบมึงตาย
เคไปเอารถไหมล่ะ
อ่ะไปดิจอดอยู่หน้าแคป เอ็มขายตุ๋นหน่อย
ดอสี่ดอสี่ก็ได้นี่อ๋อเออคันสักคัน
ดอสี่ก็ได้ดอสี่ก็ได้
พี่จูขึ้นมาเลย
ได้หมดเลยได้หมดเลยสักคันนึงก็ได้ไข่ตุ๋นก็โอซี
ไข่ตุ๋นก็ได้เอ้า
เอาดอสี่มากูไปรับเดี๋ยวรอ
ดอสี่ดอสี่ไป
รอเพื่อน
มาแล้วครับ
เฮ้ย
มาพอดี
ก่อคุยได้ก่อ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับเห็นอันนี้เลวิสพอดีนะเขาบอกว่าเราอยากเล่นเหรอครับอันนี้
ฮะพี่ คือเหมือนน้าคุยกันว่าพี่เหมือนแก๊งพี่จะ test วันที่10อะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็เลยอยากให้พวกผมเล่นวันนั้น มันจะได้กระจายเคสมั้งครับเหมือน
ครับ
มันจะเป็น
สนใจเล่นวันอื่นไหมแต่มาเล่นกับพวกผมแทนอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อันนี้ต้องคุยกับตีใหญ่เลยครับผม
<coughs> ถ้าเล่นกับผมผมไม่ใช้รถประมูล ใช้รถล้านเหมือนกัน
อัน นี้ต้องรอตีใหญ่เลยครับพี่ ตัดสินใจให้ไม่ได้ครับ
ลองไปคุยดูครับลองไปคุยดู
แต่
อยากเล่นกับพวกผม
Very good
นั่นแหละครับประมาณนั้นส่วนวันที่10เราได้คิดไว้ยังว่าเราจะตีกับใครครับ
คือตอนแรกเหมือนว่าจะคุยที่คุยกันว่าเหมือนจะแค่เล่นก่อนวันที่15เฉยๆครับแต่คือยังไม่ได้ล็อกวันว่าจะวันไหน แต่พอน้าบอกว่าแนะนำให้เป็นวันที่10เพราะว่าเหมือนโอเวอร์ก็จะตีด้วยก็เลย ยังเดี๋ยวรอต้องรอตีใหญ่มาครับถึง รอ confirm อีกทีครับ
สวยกอม
โอเคครับโอเค
โอเคครับ
ไม่มีอะไรหรอกไอ้โกมันทำดูเหมือนมีอะไรเป็นงั้นแหละแต่จริงๆไม่มีอะไรหรอกครับเรียกมาถามเล่น
โอเคโอเคครับโอเคครับ
ฮัลโหลครับ อันนี้ตีใหญ่ไม่อยู่เหรอครับ
160
อันนี้โกฝากถามมา
ไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่ครับ
เราตีเล็กอยู่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับพี่
หน้าแก่
ไม่มีครับโก
โอเคเนาะโอเค
มึงก็ไม่กวนตีน
พี่เสียงมันให้จัดเลยนะพี่เสียงมันให้จัดอะ
เสียงโคตรแอคอะไอ้เหี้ยต่อ
ไม่มีอะไรแนะนำเขาไหมมีอะไรแนะนำเขาไหมว่าเขาแบบควรจะเริ่มที่ไหนก่อนถ้าเกิดว่าเขาจะเล่นนะอ้วน
ถ้าอย่างเขาผมแนะนำเลยคาเมลอนก่อนเลยครับ
ที่เรามีแต่พวกไวรัส
คาเมลอนดีเคอะไรพวกเนี้ย ผมว่าน่าจะสูสีมันเลยอะ
ขอเก็บประสบการณ์ก่อนครับ พี่
ทำไมมันต้องแกล้ง
ไหว
เนี่ย
เก็บประสบการณ์เราจะไปเก็บกับใครครับ
โอ้ประสบการณ์เยอะแล้วมั้งครับประสบการณ์ที่ไหนครับผม
เข้ามาครับ
ไม่ที่เนี่ยครับ
น่าจะวิธีการเล่นตำรวจน่าจะไม่เหมือนกันครับ
สาวๆชอบ
น่าเป็นวิธีการเล่นมากกว่า
เขาบอก
มันก็คล้ายๆแหละครับแต่แค่ตำรวจที่นี่เขา
ดูดี
ประสบการณ์เยอะกว่าที่นู่นเฉย
ทรงตึงเอ้ยเอ้า
มันก็เหมือนกันนั่นแหละครับ
ผมไปทำเป็นทรงเชงกัน
เพราะที่ผมเล่นที่นู่นมามันก็แทบไม่ต่างนะ
เพราะว่าที่นู่นพวกผมยังไม่เคยลองเล่นกับบ้านเลยครับมันยังใช้กับบ้านไม่ได้ครับก็เลยอยากลองใช้กันก่อน ยังไม่ได้ใช้ service บ้านเลยครับก็เลย อยากลองหาประสบการณ์ก่อน
ยังไม่ได้เล่นกับที่บ้านเลยเหรอครับ
มันยังเอาศพเข้าบ้านไม่ได้ครับพี่ ตอนที่พวกผมอยู่ ก็เลยอยากมา ให้ลองกันก่อนครับ
ให้ครับสภาพบ้านให้
911ยังตบไกอาได้เลย
ระ
ดับเลวิสต้องตบนู่นแล้วคาเมลอนดีเคแล้ว
จริงสุดแดงก็อยู่ไม่เกินเอื้อมล็อกจริงเอาไหมพี่บอกให้บอกดีเคยให้เอาไหม
ยังครับพี่
มีเบอร์พาราอยู่เดี๋ยวโทรให้เดี๋ยวโทรให้เดี๋ยวโทรให้
โทรหาวิเดียให้แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ใจเย็นพี่ใจเย็นครับใจเย็น
ครับพี่
สรุปตีเล็กอยู่ไหมหรืออยู่ในตีใหญ่
ตี
ไม่มีใคร
ใหญ่ไม่มาครับตีเล็กไม่มีครับพี่
มึงอย่าไปบีบบังคับเขาเพราะสุดท้ายแล้วเขาก็เล่นมึงแน่นอนมึงรอก่อน
รู้คำนะเขารอซอดหย่อผมอยู่แล้ว
ตอนนี้เขารอแค่แบบ รูปแบบการเล่นที่นี่แล้วถ้าเกิดว่ามึงบอกว่ามึงไม่ใช้รถประมูลนะมันก็โดนเขา
ครับฟู
สีแดง
เขาบอกว่าเขาแต่แล้วเขาบอกพี่ว่าเขาบอกว่าถ้าไม่ใช่รถประมูลโดนผมตบผมขอสีดำนะเขาบอกไงพี่
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ดำแดงเขาบอกเงี้ยเขาบอกเขามีข้อสีแดงเลยด้วยว่าไงอีแม่
โอ้หนักเลยอันนี้
รุ่นใหญ่อะ ว่าไง
รุ่นเก่ง
เฮ้ย
ที่โดนเขาสีแดงสีแดงสีเดียวกับน้ำคิด
เจนว่าไงไอเจนว่าไงเนี่ยเขาบอกดำแดงเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ใช้สีแดงเนี่ยอยู่ที่นี่อยากให้สีดำดำแดงละกันง่ายดี
เอาเลยนะ
ว่าไงลองไอเดียไหม เดวิด
ไม่เอาไซส์
ยังดีกว่าครับพี่ยังดีกว่าครับ
เอาไซส์กลางก่อนเอาไซส์กลางให้เขาก่อนดีกว่า
เอาแบบแฮมเบอร์กเลยนะ
ผมว่าถ้าไซส์กลางก็ผมก็ว่าพวกคาเมลอนอะนะคาเมลอนอะ
มึง list ให้เขาดิมึงคิดดูดิ
แป๊บนะผมเปิด
ไม่ถามว่า
คาเมลอนนากาครับแต่ถ้าอยากแข็งหน่อยก็ GC
ครับเนี่ย
ใช่คือ
สาวเหรอ
<coughs> ตอนเนี้ยมันเหมือนมันแบ่ง ที่พวกผมแบ่งกันตามความคิดผมนะ คือมันจะมีคาเมลอนนากา สูงขึ้นมาหน่อยจะมีคาเมลอนนากาอาเทนา แล้วก็ขึ้นมาจะเป็นแดมคิดกาเซียสละ ขึ้นมาจะเป็นที่แบบโหดขึ้นมาหน่อยอ่ะจะเป็นแดมคิดกาเซียสละ
แล้วก็ซาเวีย
แล้วก็ซาเวียใช่แล้วก็ซาเวีย
แต่พวกเราก็พวกเราแต่ซาเวียน่าอยู่
อีกแก๊งเอ้ยแต่
ซาเวียก็น่าอยู่เท่าพวกเราว่าพี่ซาเวีย
33 คนเอง
รับเซตไหนเลยครับ จากที่พี่โกกับพี่อ้วนพูดมาเมื่อกี้รับเซตไหนดีครับ
เอาเป็นขอหาประสบการณ์ก่อนดีกว่าครับ
นี่ไง
นั่นแหละประสบการณ์ทั้งนั้นแหละที่พูดมา
นี่แหละก็ถึงบอกครับว่าอยากให้ลองไปเล่นกับคาเมลอนอะไรเงี้ยคาเมลอนนากาแล้วก็อาเทนาอะไรเงี้ย
เอางี้ไหมหนุ่มมันมีอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีแบบคลาสสิกของวอซิตี้เลยคือถ้าเกิดว่าเองยังเลือกไม่ได้ใช่ป่ะให้เองเลือกแก๊งไซส์กลางมาสัก6แก๊ง แล้วเดี๋ยวต๊อกแต๊กจัดให้
ใช่ค่ะ
สนไหมสนไหมหนุ่ม
โอเวอร์ NTR ดูไว้ครับไซส์กลางใส่ลงไปเลยสัก
โอ้
ต๊อกแต๊กหมุนให้
ต๊อกแต๊กหมุนให้ค่ะ
หยอกเล่นครับหยอกเล่นอันนี้แค่บอกให้ฟังเฉยๆก็ลองไปคุยกันดูครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวลอง
ถ้าอยากหาประสบการณ์ผมแนะนำว่าเล่นกับระดับนี้เลยผมว่ามันจะได้อะไรมากกว่า
ใช่ ฝากบอกตีเล็กเลยนะเอ้ยตีอะไรนะตีใหญ่ใช่ไหม
ตีใหญ่ครับใช่
โอเคขอโทษครับ
เขาตีใหญ่ครับแต่หนิงหมวยเล็กเอ้ยไม่ใช่เราอลิสหมวยเล็ก
ไปใหญ่เลย พรุ่งนี้พี่วันอยากเจอแก๊งไหนเป็นพิเศษไหมคะบอกได้นะแบบ
เลวิสครับเลวิสครับ
เลวิสครับเลวิส
โอ้ยใจ
เขาไม่มีบ้านเขาไม่มีบ้าน
ไม่มีบ้านเลยครับ
ไม่ผมมีตีวันที่10ครับกับออควีนครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่วันปล่อยชาวบ้านพี่วันไม่ปล่อยชาวบ้านหน่อย
เลือกได้เหรอครับว่าอยากเจอแก๊งไหนครับพี่
เอ้าเลือกได้ไงโกดพี่จับให้เลย
ต้องเสียเงิน
airdrop บ้านค่ะ airdrop
พี่ตอกแตก
อ๋อ
เจอหน่วยงานอีกไหมคะโอเวอร์
ไม่เอาครับเลือกได้ครับพอดีผมแบบช่วงนี้
หน่วยงาน everyday ไอ้หน่วยงาน every week
ไอ้ดุ๊กไอ้ดุ๊กเพื่อนไอ้ดุ๊กไอ้มัดช่วงนี้อยากเจอสีไหนเพื่อน ตักแต๊ก
อยาก
แก๊กตึ๊กติ๊กตึ๊กติ๊ก
ก้มเขียวก้มเขียว
ใครเขียวอ่ะ
สีอะไรดีนะ
ไอ้อ้วนมึงต้อนรับเขาหน่อยแบบไม่ใช่ว่าแบบเรียกเขามาแล้วแบบเขายืนเหงาเนี่ยแต่เขาก็ย่ำหน้าให้หรอก
ผมไม่รู้จะต้อนรับเขายังไงดีนะ ปกติแล้วต้อนรับก็บายพาส 25M
ถูกไหมไอ้กี่
ไม่แนะนำทางเดินให้เขาไง
พี่ก็มาคุยเหตุผลพี่ก็มาคุยปกติ
เอาเป็นคำแนะนำก็ได้ครับพี่อ้วนเอาเป็นคำแนะนำก็ได้ครับ
มึงเอาเป็นไอ้นี่ไอ้อ้วน roadmap ให้เขาอะว่าแบบเฮ้ยอะมึงตั้งระดับกลางขึ้นมาแล้วก็ไปทีละ step step อะ
รอผัวเหรอ
ครับ ถ้าก็นั่นแหละครับ ถ้าอยากเริ่มตีอะคาเมลอนก่อนเลยแก๊งแรก
อุ้มเลย
อันนี้ผม
คาเมลอนนากาถ้าผ่านสองคนนี้ได้ค่อยไปลดค่อยไปก้าวต่อไปครับผม
อันนี้แนะนำเลยถ้าอยากหาประสบการณ์นะคาเมลอนนากาครับ แนะนำเลย เราอย่าไปคิด
เขาน่าจะอยากเล่น
เราอย่าไปคิดเรื่องรถประมูลเลยครับ เราอย่าไปคิดเลย
มันมีผลจริงครับ แต่มันหลังไฟครับผมรถประมูล
รถประมูลมันหลังไฟครับ91ตบไกอามาแล้ว หรือถ้าเราอยากลองเล่นกับไกอาก็ได้นะ แต่ผมว่าระดับเลวิน
โอ้ไม่น่าได้เลยเพื่อนเนาะ
ไกอาเขาน่าจะไม่ไหวอ่ะไกอาเขาน่าจะไม่ไหวครับ
แต่เขาก็ใหม่พี่
ใช่เพราะไกอาเองก็ใหม่เหมือนกันผมก็ว่าเนี่ยคาเมลอนหรือนากาครับ ถึงจะเหมาะสุดถ้าเราอยากตีนะ ถ้าเราอยากหาประสบการณ์นะครับ น่าจะได้เล่นด้วยได้สู้ แล้วก็น่าจะมันๆเลย
ได้ครับพี่
เดี๋ยวผมลองคุยกับ
ลองคุยดูครับ แล้วถ้าเกิดผ่านสองแก๊งนี้ก็ต่อไปก็น่าจะเป็นพวกกาเซียสดีเคแล้วครับ
แบบหมู่ครับ
กาเซียสดีเคอาเทนาอะไรเงี้ยครับ อันนั้นคือ step ต่อไปนะ แต่ถ้าเกิดอยากสูงกว่านั้นก็นั่นแหละโอเวอร์ดูไว้ NTR ครับ แต่ผมแนะนำดูไว้นะ น่าจะมันๆเลย
ยังครับพี่น่าจะยังครับพี่
เข็ดแล้วครับพี่ก็ดูไว้
เอ้าแต่ยังไม่เจอผมมาเดี๋ยวเราเจอกันก่อนก็ได้
แต่เราก็แนะนำตัวไว้นะครับ
เดี๋ยวเราเจอกันก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเราเจอกันก่อน
เออ
ยังไม่เคยเจอกันเลยอ่ะ
ยังไม่เคยรู้จักกันเลย
จริงยังไม่เคยเจอกันเลย
ไม่ถ้าเลวิสบอกว่ามันถ้าแบบติดปัญหาเรื่องรถพรมแดงคือไม่เล่นไม่ใช้ก็ได้ เราก็เล่นกันแบบเต็มที่ไงถูกไหมล่ะ
ใช่ถ้าอยากเล่น
สุดท้ายมันก็ลดเท่าคนเท่าสู้กันมันๆอยู่แล้ว
ถ้าอันนี้คือในกรณีที่อยากเล่นกับโอเวอร์นะ แต่ถ้าเกิดอยากหาประสบการณ์ก่อนนะนั่นแหละคาเมลอนนากาครับแนะนำก่อนเลย แนะนำลองยื่นเขาดูครับ ลองยื่นเขาดู
เฮ้ยอ้าวฮัลโหลไอ้กี่ไม่พูดอย่างนั้นน้อง
ไม่ใช่ผม
อ๋อโอเคโทษทีน้อง
ประมาณนั้นครับ เราอยากได้อะไรเพิ่มไหมล่ะ เราอยากได้คำแนะนำเรื่องอะไรไหมล่ะ
ผมรอคือผมอยากได้คำแนะนำ AirDrop กับ Black Market แต่ผมรอซาเวียติดต่อมาอยู่อะครับ
นี่ถามโอเวอร์เลยก็ได้ครับโอเวอร์เคยเป็นคนคุมมาก่อน
Black Market ยังไงครับ airdrop แก๊งเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
คือผมอยากรู้ว่าการคือสมมติถ้าผมไปสมมติผมไปลูกม่วงใช่ไหมครับ แล้วผมเก็บฟรีอย่างเงี้ย แล้วผมสามารถไปลูกแดงต่อได้ไหมครับ
ได้ครับ airdrop แก๊งได้ครับ
ได้
ไหลต่อได้ครับ airdrop แก๊ง
แล้วก็
โอเคครับเดี๋ยวจะพูดก่อนเลย
แล้วก็ สมมติถ้าผมอยู่นอกวงแล้วผมเห็นสมมติถ้ามันแบบจำนวนมันเยอะอะครับ สมมติลูกม่วงตีกันสามแก๊งผมสามารถย้ายไปลูกอื่นได้ไหมครับ ถ้าอยู่นอกวงนะครับ
ย้ายได้ย้ายได้
ถ้ายังไม่ลงรถ
แต่ยังไม่ลงรถใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ ย้ายได้ครับย้ายได้
ถูกครับ
ไม่แต่บางทีส่วนใหญ่เขาลงรถแล้วถ้าเกิดว่ามันต้องย้ายด้วยเพราะว่าปัญหาของ section เขาก็ย้ายนะ
ใช่ครับผมกลัวเรื่องนั้นนะครับ
มันก็ย้ายได้ครับที่นี่ไม่ค่อยเหมือนที่นู่นครับ ที่นี่เรื่อง airdrop แก๊งที่นี่ไม่แทบไม่เคยมีปัญหาเลย
ต้องพูดอย่างนี้ถึงถามว่าทำไมถึงถามอยากถามซาเวียเหรอครับอันนี้
น้าบอกให้
เมื่อกี้คุยกับน้าบอกให้ถามเก้าอี้
ไม่ค่อยเห็นซาเวียเล่นที่ถามพวกผมดีกว่าจริงๆ
ไม่เรื่อง black market มัน
ไม่แต่เรื่อง black market มันต้องถามเก้าอี้
ใช่
เอางี้มึงให้ซาเวียขึ้นไทเดนแล้วมึงลงมาเก้าอี้แทน
ไม่ดีกว่า
ไม่เอาครับนะ อยู่นี่ดีแล้วครับ
นั่นแหละสุดแล้วมีตรงไหนไหมเรื่อง airdrop แล้ว black market ล่ะ
black market ก็น่าจะเป็นแบบ way เดียวกันนะครับ แบบถ้าสมมติถ้าเข้ามาแล้วมันออกได้ไหมครับ
ถ้ายังไม่ลงรถออกได้ครับ ถ้าลงรถแล้วต้องเล่นลูกนั้นเลยครับ เพราะว่าอันนี้
พี่ครับ ขอคุยส่วนตัวได้ไหมครับ
ได้ได้ เกิดอะไรขึ้น
เอ้า
ไหนว่าไง
อันนี้ผมขอถามหน่อยพี่ GoPro อยู่ไหมครับ
โก
ครับพี่ปิดหน่อยได้ไหมครับ
ได้
คุยต่อตรงนั้นก็ได้ครับพี่ผมแค่ถามตรงนี้
โอเค
สื่อสารกัน
สื่อสารกันนะเอางี้ดีกว่าต้องให้มันมีปืนในแค่สองกระบอกใน fight อะไรแบบนี้
นั่นแหละมีอะไรตรงไหนอยากถามอีกไหม
มันจะเป็นเรื่องที่แบบคือที่นู่นที่ผมทำกันใช่ไหมครับมันจะเป็นการนัดเวลาครับแต่ที่นี่จะเป็นการแบบเรื่องระยะใช่ไหมครับพี่
นัดเวลา
นัดเวลาสมมติว่าพอจบคู่แรกเสร็จคู่สองนัดกันว่าแบบ อีก1 นาทีเริ่ม2 นาทีเริ่มแต่นี่ที่นี่จะเป็นแบบ
ที่นี่คือเป็นระยะเลย
ระยะใช่ไหมครับ
ใช่คือพร้อมกระโดดใส่กันได้เลย
อ๋อโอเคครับคือนับจากการกระโดดใช่ไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่เขาจะคุยกันอย่างนั้นนะ
เอาจริงที่
ไม่ก็อยู่ที่เราคุยนะ
ใช่อยู่ที่เราคุยเหมือนกันพี่อ้วนใช่เราจะคุยเวลาก็ได้
1 นาที2 นาทีเหมือนที่นู่นก็ได้ครับ
มันไม่ได้ fix ใช่
ใช่มันไม่ได้ fix ครับมันคุยได้
อยู่ที่คุณเจรจาเลย
มีนาฬิกาอะไรไงนาฬิกาด้านล่างบอกเอ๊ะ25เล่นกันนะครับอะไรเงี้ย
ขอดูนาฬิกา
ด้านล่างอยู่แล้วไง มันบอกเวลาอยู่แล้วอ่ะ อันนี้มันแล้วแต่ความคิดนี้ก็ดีนะมันก็แล้วแต่เราคุยอ่ะส่วนใหญ่ที่เขาไม่รอเวลากันผมว่าบางทีมัน คือ1 นาทีบางทีมันก็เสียเวลา แต่แค่ถ้าบางแก๊งโอเคก็ผมว่าก็โอเคนะ
โอเคครับได้ครับ
ครับ มีตรงไหนอีกไหม
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวลองเช็คดูว่ามี
แล้ว
แต่จริงไอเรื่อง
ไม่ยังไม่มา
ไอเรื่องที่เองพูดกับพี่เมื่อกี้มันไม่ต้องซีเรียสกันเลยนะจริงๆเปิดเสียงพูดก็ได้นะ
อ๋อได้ครับพี่ได้ครับได้ครับ
เมื่อกี้มันไม่ต้องซีเรียสหรอก
ได้พี่อ้วนงั้นหนูอยากรู้เลย
ใช่คือ งั้นกูพูดเลยนะ
ได้ครับพี่ได้ครับได้ครับ
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาไปเล่นมาเมื่อกี้ลูกนึงแล้วเขาเจอซาเวียลงจากรถมายืนหน้า ABC แล้วเห็นอยู่ซาเวียก็ขับรถออกไป
อ๋อ
ใช่
ถ่ายแล้วอ๋อ
เอ้า
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาขับรถออกไปนี่คือไม่เล่นหรือไปไหลลูกอื่นแอบไปไหลลูกอื่นหรือเปล่าไง
แต่มันลงเขาลงรถมาแล้วนะพี่จริงอ่ะ
ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวต้องไปคุยว่าอันนี้
ต้องรู้ว่า
คือวันไหนเมื่อวานเหรอ
ซาเวียเขาตั้งกฎไว้วันไหน
ใช่ครับลูกตี 3ครับลูกเก็บเห็ด
ลูกตี 3เมื่อคืนเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
บะแล้ว
ผมแค่สงสัยเฉยๆครับผมก็เลยแบบไม่กล้ากันเพราะว่าแบบผมให้เพื่อนเป็นอย่างนี้คือว่าแบบถ้าเราลงรถแล้วเราก็ไม่ต้องไปลูกไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องไปถามซาเวียแหละแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปถามยังไงเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวต้องลองถามนะแล้วอย่างงี้ผมไปถามอะไรซาเวียได้มั่งอ่ะหรือว่าน้าให้ผมทำยังไงอ่ะ หรือต้องให้เก้าอี้ตัวอื่นไปถามอ่ะ นะครับ
อาหาย
น้าหาย
จริงๆก็ถ้าถามหนูว่าเราไปถามเขาได้เราก็ให้เขา
อุ้ย political เป็นไงล่ะอุ้ย บะวงวงบะ
ที่เห็นผมนิ่งที่จริงผมพิมพ์อยู่ผมนอนเล่นนะ
โอเคครับนะ
เนี่ยก็ให้เก้าอี้เขาคุยกันแล้วก็สรุปออกมาเลยอะกฎเขาอยู่ที่เก้าอี้อยู่แล้วนี่
โอเคนี่แหละประมาณนี้
เขาไปตามอัปเดตที่นู่นก็ได้ ให้เขาไปตามอัปเดตที่นู่นก็ได้เขาจะได้รู้วิธีการทำงานของที่นี่ด้วยไง
โอเคเนี่ยเดี๋ยวเราไปสภาเลยเนี่ย
ได้ครับได้
นั่งไปกับอ้วนเลยก็ได้นะ
ผมไม่เป็นไร
ไอ้โกโกโก
ไม่เป็นไรครับ
นี่ไงเนี่ยน้องพาดามาพอดีเนี่ยให้น้องพาดาเขามาทักกันเลยดิ
เอ้ยพาดาไม่ค่อยทักกันเลยครับน้องเดี๋ยวนี้
ครับมานี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยพาดาหรือเปลี่ยนไปปะอันนี้คืออะไร
ไม่เปลี่ยนที่ไม่เปลี่ยนผมเข้ามาขายให้ของให้พี่มัด
เอ้ยสรุปอะไรเนี่ยเอ้า ไอเดี๋ยวอะไรงงอะไรสรุปยังไงเนี่ยพี่งง
ครับผม
เจอกันสภาเจอกันสภานะเก้าอี้แทนเก้าอี้อ่ะ
พี่ชาย
ไม่ได้ครับลงรถแล้ว
พาพี่
ไอ้โกล่าสุดเราคุยกันคือลงรถแล้วคือต้องเล่นเลยถูกปะ
ใช่พี่ไอพี่ว่างไอ ตองไปแล้วนี่หว่าไปไอ้เค้กไอตองไปกับมึงเลยใช่ปะ
ไม่เดี๋ยวทำไมรถว่างแค่สองเลยมัดเนี่ย
อ๋อเลยมารอลืมไปมัด
เอ็งบอกเลย
ความขลังของ XA ว่ะ
ที่เท่าที่คุยกันจำได้ว่าลงรถแล้วย้ายไม่ได้นะ
ขอบคุณครับ
พี่จะขาย
พี่ อะไรนะพี่
ไม่ได้ขับ
ไม่ใช่ผมแค่รู้สึกว่ามันแบบ คือ XA ขับผ่านแล้วมันน่าไหว้อ่ะอันนี้
โอ้โหเฮ้ยมันพูดเหมือนศาลพระภูมิเลยเพื่อนอะไรนี่